ตามที่กองกำลังป้องกันชายแดนของกองทัพบกค่ะ ได้กำหนดมาตรการควบคุมการเปิดปิดจุดผ่านแดนทุกประเภท ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ และดูแลความปลอดภัยของประชาชน ตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ล่าสุดในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ วันที่ 23 มิถุนายน พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยว่า กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 และกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 ได้ออกคำสั่งยกระดับมาตรการควบคุมการผ่านแดนในทุกจุดผ่านแดนทุกประเภท ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสระแก้วดังนี้ค่ะ งดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชน นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ และการค้าขายทุกประเภท ตามมาตรการงดการผ่านเข้าออกดังกล่าวค่ะ อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมตามความเหมาะสม และความจำเป็นเช่น ด้านการรักษาพยาบาล การส่งต่อผู้ป่วยเจ็บที่ต้องเข้ารับการรักษาในกรณีเร่งด่วน และด้านการศึกษาของนักเรียน รวมถึงกรณีอื่นๆที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชน ตามการพิจารณาของหน่วยทหารในพื้นที่ ทั้งนี้ค่ะ มาตรการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และแนวทางการดำเนินงานของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่พิจารณาดำเนินการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ความมั่นคง โดยเฉพาะประเด็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ระหว่างไทยและกัมพูชา ที่ยังคงมีท่าทีตึงเครียดทั้งในด้านการเมือง ด้านการทูต และด้านการทหาร นอกจากนี้ค่ะ การยกระดับมาตรการดังกล่าว ยังส่งผลดีในการตอบโต้การดำเนินการของขบวนการคอลเซ็นเตอร์และไฮบริดสแกม ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวไทย เป็นวงกว้างมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN